สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Honda Crv นะครับ Gen 3 นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากทำดอกกุญแจนะครับไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับบิด on หน้าปัดนะครับกุญแจดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับไฟรูปกุญแจสีเขียวจะกระพริบนะครับถ้ากระพริบแบบนี้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจระบบ Immo นะครับเดี๋ยวลงโปรแกรมเสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตตรงหัวข้อนี้นะครับ number of key 1 นะครับก็คือผมได้ทำการรีเซ็ตระบบ Immo ใหม่นะครับกุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับนำมากดรีโมทไม่ได้นะครับจะสตาร์ทติดเฉพาะดอกที่อยู่ที่ในมือผมณตอนนี้เท่านั้นนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเสียบกุญแจบิด on ไฟรูปกุญแจดับปกตินะครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Honda Crv นะครับทำกุญแจรถหายหมดนะครับมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับรีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์นะครับ ล็อกครับ เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ